ตกเลยตกเลย ก่อนเฮาสิกลับเดี๋ยวเฮาสิลอกผีบักอ้ายก่อนเนาะจักมันสิตื่นบ่หรือบ่ตื่น เนาะก็สบายดีอีกครั้งเนาะมื้อนี้ก็ ยังอยู่ที่สวนโต้ยอยู่เนาะ EP ต่อมานี่ หลังจากที่ออกไปผจญภัยกับรถวิบากเนาะ แดดก็ค่อนข้างมาฮ้อนหลายตอนนี้นี่ เบิ่งไอ้สตีเกลือปอกเกลือป่าเนาะ เฮ้ย นี่มันขี้แล้วนะ พุ่น
ยาเขียว นี่กลางหนองเลยกลางหนอง
ปีนให้ได้แม่เนาะ
ก็เด็กกับปลาซิวนะบอกเบิ้งก็เด็กกับปลาซิวอยู่
พายมึงด้วย
โอ้ยกองหมดเป็นหยังกันนำอยู่เพิ่นนี้อีตายน่ะ นี่เบิ่งปลาซิว แต่ว่าว่านอาหารลงไปนี่ซอกหาปลาประเภทปลานี้ลงไปบ่มี ค่ายเจิม บ่ไป
นั่งดีๆเด้อ
บ่ไปเห็นพ้นโอ้ยน้ำค่ำแล้วนะ
นี่เนาะ คุณ ป่าฝั่งนี้อยากหลายนึงนี่ ตูบก็เดี๋ยวนี้กับปัจจุบันก็เอา
บ่แม่นนี่แม่ไปสอนแล้วมาทิมลงบ่แม่ปลาซิวน่ะแม่
ไฟฟ้าห้องน้ำอย่างก็แล้วละแล้วก็ น้ำก็เอาเข้าเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ ให้แล้วหนึ่ง นี่
อ้าว
เจ๊เพิ่นกำลังขุดทางเดินของน้ำ
มาเลยแล้ว
ต้นหมอกต้นไม้ต้นมะพร้าวปลูกเรียบร้อย
ขุดห้องน้ำ ขุดห้องท่อ ยันเยี่ยมแล้วมันแตกนะ
แม่นั่นแหละเหยียบกระแตกแท้แหละ
ถมไว้
นั่นเนาะบนน้ำบาดาลนี่
ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนอีหลีอะ
ปันไดสิบดบุ <laughs> คันว่าฟ้าบดมัน
เมื่อกี้ไปถ่ายคลิปเมื่อกี้ก็ยังแบบนา เดี๋ยวบ่ได้นุ่งเสื้อตัวนี้ใส่ ยืนไปยืนมาเฮ้ยคือว่าฮ้อนเข้าฮ้อนเข้า
แดดไหม้เลยเลยบัดนี้
บ่เป็นหยังเผาผ่านไขมันแม่
<laughs>
จนจ่อยมาเลยแม่นี่
เปลี่ยนสีเลย สีเลย
แม่นี่
มานี่ทุกมือได้เปลี่ยนสีก็
เปลี่ยนแท้แล้วบ่มาไป พุ่นอ้ายยังอยู่ลุ่มมื้อนี้พุ่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่อนอันปลูกหญ้านั่นนึงเนาะ โอ้ต้นพร้าวต้นนี้นี่คือสิบ่งามปานใดนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เขาให้ติฝั่งนี้มันหญ้าเขาให้แบบต้มกระบอกฮู้คือกันเนาะ นี่มันข้าวให้อีหลีนี่จะเป็นข้าวเม็ดใหญ่หรือว่าข้าวกำอันนี้ก็ได้ โคตรฮ้อนเลย อ้ายเฮ็ดทำท่าตกน้องเขาได้ไหมดังคือบ่ไล่รถ
บ่ว่าทำท่านะกูจะขึ้นได้บ่นี่แม่ตอนนี้นะ ตอนเพิ่นลงมาเมื่อกี้มันคือแข็งปึ๊กเลยวะหรือว่าต้องได้เอาไม้นี่มาเสียบกับ เออมันขึ้นก่อน มึนละ อย่าขึ้นอย่าขึ้นกูบ่เฮ็ดตกแน่นอน
เอา
จับสองมือก่อนแม่
ฮะ
จับสองมืออ่อนย้อนไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พยายามขึ้นเมือง
ตกเลยตกเลย
โอ้ย
เห็นที่เอาตีนเหยียบกลาง
อ่ะ เอาบอกกล่องมันยังเปิดอยู่ในไทยนะ
ใช่ทางต้น ตรงนี้
บอเตาะหน้าจอเหรอกะเห็นเลยเหรอบ่พอเตาะลงหน้าจอข้างหลังไหม
จะไพ่ตรงนี้ที่
บนหนาปิ้นมาฟังนี่ป่ะเนาะ
ที่นี่
เออเดี๋ยวเห็นเพิ่นบ่หันอยู่จอน
หยิบขึ้นเลยไหม
โอ้ย
ลุกขึ้นแล้วก็มาจับที่สองมือก่อน
เพิ่นยานแต่ว่าเพิ่นจับเลยแล้วมันจิตตะลุดออกนะ
ยันกับตะลุกออกเลย
โอ้ย เอ๋ โอ้โห แฮ่ไม่ได้แอมค่ะร้อยหรอก
<laughs> มันบ่ตกเนาะมันบ่ตกเลย
พอลงจักเทื่อหน่อย
นี่ฟ้าบดมาอีกหอบแล้วนี่ ได้ยินเขาว่าฝากนั้นเป็นปราสาทเนาะฝากนั้นมันจุดผีว่าซั่น ก็คนหนาวลุกอยู่เนาะ
แค่นี้อีกกล่องนึงนี่
ฮะ เอาไปจูดตินี่เอาไปจูดเนาะ อ้อยไฟก็ได้เด้นี่
ได้เอ้ยที่ตัวเฮ็ดขาดตาย บ่บอกเขาเฮ็ด
มันก็เกี้ยงซั่นล่ะ
เรียนบ่หาเนี่ย
แม่อยู่ซิได้แม่ถุงมือ
เด้
ตอนนี้ก็ กับแม่ก็กำลังเก็บเอา เศษไม้น้อยไม้ใหญ่เนาะไปรวมกันไว้ นี่ไม้อย่างซี่นี่
ครับสบายดีเนาะท่านผู้ชมทุกท่านเนาะมื้อนี้ก็พบกับสาตีกับแม่จันสุกมาจากซองเดอะฮีโร่ลาว มื้อนี้ก็คือสาตีแมนมาอยู่สวนของตัวโยยเนาะแล้วก็จะมาอัปเดตสวนตัวโยยแบบ
เปิด EP ใหม่
เต็มเลยเนาะแบบหมดสวนเลยเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มาเยี่ยมดนตัวก็บ่ได้มาดนแล้วแล้วก็ เราก็บ่ได้อัปเดตสวนเราลงดนแล้วนะมื้อนี้สาตีมาก็คือจะมาเฮ็ดคลิปอัปเดตเนาะ ล่ะตัวนี้นี่มัน เฮาจะมาอยู่ที่หัวของสวนของตัวโยยเนาะหลังจากที่เฮามาปลูกเนี่ยทุกอย่างน่ะ ทั่วผู้นี่สตีบ่ฮู้แต่ว่ามีปลูกแต่ว่ารอบนี้นี่งามงาม
พอกับตำมะฮุงเนาะแม่เนาะ
แบบ หลังจากที่อันปลูกพวกนี้
กับตำมะฮุง
นี่เนาะทั่วผู้ก็คืองามแฮงแล้วก็หลายอีกเป็นดกแฮง
หลายเก็บไปขายบ่
เก็บไปขาย แบ่งไปให้เพิ่นคิดครับแจ่วแหน่
เอ อ
อยากแล้วก็บ่สูง
ได้บักเงยแม่
เนื้อเยอะเนื้อแก่ก็อย่าเอา
แล้วก็พวกสีดาที่ปลูกเข้ามาจักเบี้ย 100เบี้ยนะตอนนั้น
แก่หลายก็บ่เป็นกิน
เพีย
100เบี้ย
นึ่งกินกับมกปูมกปลากิน
มีพอสดเนาะ
นี่ก็ได้ที่
กับป่นกับแจ่ว
แก้ไหนนั่นนี่
บ่แก่บ่แก่พอดีงาม
นี่นอนนี่เป็นพอสดครับ ว่า ห่างหายจากกองเดอะฮีโร่ลาวไปโดนเติมมาพอสวนตัวโยยสองรอบเที่ยวลาว มามือนี้เพราะว่า
ที่เด้อ
ทางหลังทางหลังพุ่น
ตอนนั้นเรามาเนาะเขาซ้ำไป
มันเด้อ
เป้
ก่อนพดนำก่อนแล้วมัน
มันละตี
โอ้สิ
คือต้น
อ้าวเห็นหมดนั่นนี่
เออ
ปลูกหลายก็เสร็จ
นี่นี่ กาเสื้ออันกลุ่มเด้อแกนหนึ่งแกนหนึ่ง สองแกน
ไปรอนกินนั่น
เก็บไปขายกันยังวะ
ขายพูดเด้อ
ขายอยู่ตลาด
ตัวนี้เนาะมันเป็นสีดาของรถที่
ขายส่งเขาเนาะ
อืม
ฝากมาเองเลยเนาะแล้วก็พอกับตัวกับที่เป็นคู่กัน
ขายของเขาเอาไปเฮ็ดเป็นมัดไปให้เขา
เสีย พอผู้คนเดียว
โอ้ตัวนี้แก่ละ ตัวนี้แก่ก็อย่าเอา
หลายๆ
หรือว่าขึ้นงามเลยหลายต้นเนาะแต่ที่ตา
มักทั่วผู้ที่อันนี้เขาเอิ้น
อืม
ทั่วผู้ทั่วผู้
จะมา
ไปเฮ็ดคลิปอันกินตำมังนาวก็ไปกับตำมังนาวก็
ออก ที่แล้ว น้ำก่อนเพราะว่า
ตำมักนาวตำมักฮุง
ต้นมันจะเป็นแข็งแรง
มีเนื้อมีหยัง
ที่ว่าทุกต้นเนาะ
ว่ามันอีห่อนก็เห็นอยู่
เกือบว่า90% เนาะนี่คือว่า
ฮ้อนโอ้มันอากาศเอาเนาะ
ขึ้นงามแฮงแล้วก็ทุกต้นมันออกดอก
อะ
เอออันนี้
ออกหน่วย
เห็นมันได้มันอยู่เนอะ
บ่หลายเนาะ
เป็นยังไง
ฮั่นแหละมันอยู่ทางเนินหมดอ่ะ
มันเป็นปุ่มอยู่นะนี่
ดอกมันเลย
เนี่ยเห็นไหม
มีหน่วย
หึ
เห็นไหม
หน่วยจะได้ขึ้นเดี๋ยวพออยู่นี่สองหน่วย
เพิ่นเก็บออกบักหลายเด้น้อยๆนึง
แล้วมันหน่อยคืออย่าเอา
มันนี่อยู่ต่ำแล้วเขาบ่เห็น
ต้องเอาเผือกที่มาลงเถอะ
มันอยู่ต่ำถ้าสมมุติว่ามันเยอะขึ้นมานี่อันนี้ตกลงพื้นมันนี่
ก็เราไม่ขังเนาะมันขึ้นดีเนาะ
สองหน่วยอยู่นี่หน่วยนึงอยู่นี่หน่วยนึงอยู่
ป้าเพียกินเยอะ
อืม
นี่สองหน่วยนี่เป็นหน่วยหมดเลย
มันแก่อย่าเอาเอาไว้กินแกนมัน
นี่นะ
เออ
เป็นหน่วยหมดเลย
เด้ ลุมนี่เด้นะ
ปลาสองอันนี่เด้นี่
ว่าตามที่เขา
กินอ่อนๆนี่ล่ะว่าแซ่บดิ
ที่เนาะคือหลายๆคนเนี่ย
นี่ ตับมันเป็นปัวเป็นปัวอยู่ลุมนี่
หึ
นี่นี่นี่เด้ ใช้หูเอาลง
ไปถ่ายแล้ววะนี่พี่กองหายแม่อยู่นี่
นี่ดิ นี่เด้นะ
แต่ว่ากิ่งน้อยๆหนึ่งจึงพอตามหน่วย กิ่งน้อยๆเพียงแต่ว่าเท่ากับนิ้วมือนิ้วเดียวเนาะแต่ว่าขึ้นตามหน่วย
ไอ้ให้หลายบ้าพุ่นน่ะ
นี่จะน้อย
เฮียนซับลาบ
อาจจะช่วงการทำตัวช่วงนี้ ลองเบิ่งแต่มันเพราะว่ามันเป็นหน่วยที่ว่าที่
พี่ เออกับบอนเนี่ยมันดินงาม
มันฝนตก มันบ่แม่นว่าเขาว่ามันอยู่ใต้เนาะนี่
มันกินหัวหันดิ
กิ่งน้อยๆมันอาจจะรับน้ำหนักไหวเนาะ
โลเขาเดี๋ยวว่าห้องนี้เนาะ
บ่เฮ็ดเป็นโลเฮ็ดเป็นมัด
ว่าความสารมันรับน้ำหนักแข็งแรงอาจจะรับน้ำหนักได้
ของเขา มัด 2,000
จะน้อยไปเสริม
บ่ขายมันก็
แต่บ่ดีเนาะ
เอาต้มกินน่ะแซ่บหวาน
แนะนำมาที่ทางแนะนำ
หอม คันว่าเราไปกับดิบแล้วมันขิวบางคน
เพิ่นสมัครกินดิบก็
บางคนก็มักกินดิบ
ออกหลายแฮงอยู่
เอาไว้เทื่อหน้าด้วยก็ได้คันมันอ่อนหลาย
ไปให้หลายบ้า
ออกเกือบมาทุกกิ่งเลย
หอม
ป้าแม่พุ่นยาวฮอดพุ่นน่ะ
เออ
รอนเก็บ
คือปั๊บบ่
รอนเก็บนะนี่
อันน่ะ วางหนึ่งเซออันนี้ วางหนึ่งก็เซออันมักสาลี คิดว่ามันสิบ่เกิด คือว่าบ่เห็นเป็น
นี่เนอะอีบักเยอะเด้
อืม
นั่นน่ะ
อืม
เป็นอะไรแต่ว่าส่วนหลาย
เป็นน่ะฮักล่ะ
เก็บออกเกือบหมดแล้ว
อืม
บริเวณนี้ก็คือเป็นต้นมะเขือหมด
เก็บไปเดือนแล้วมันอีแก่
ต้นที่ว่าอยู่ทางเทิงนี่ก็งามแท้แต่ว่าต้นที่ว่าอยู่บนจุดเรางาม
เก็บไปขายก่อนว่าสิ เก็บไปมัดไปขายแม่นะ มี2,000เขาก็เฮ็ดมัดพัน
ผู้ใดปลูกสิ แม่น่ะปลูก
แม่นี่เหรอวะ ตัวนี้มันดินงาม มันดินเป็นขวยอยู่หัวนี่
พูดยังเลยบักลายพี่ บรอนเก็บเลยนี่ สุดปั๊บพุ่น
ตู้เย็นหัน
มื้อนี้ก็อากาศก็ค่อนข้างว่าเอาหลายเนาะฮ้อนฮ้อนมื้อนี้
เหงื่อออกตัว
กลับไปยังไปแล่นนี่เด้นี่คืนนี้กินเบียร์กัน
เหงื่อบ่ออกจักมือละ นี่เพิ่นมาปลูกอันนี้ซะแน่นี่สิ
มังกรนะ
เอามาหม้อกกอันนี้โพดอันนี้นะเนี่ย
เป็นหยังละ
นี่นะใหญ่ออกนี่นะ มาหม้อกกมากอันลิ้นใหม่เนี่ยเถอะว่า เนี่ยมังกรนี่นะ
เนาะคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ก่อนเด้อนี่
เนาะแต่ในตอนนี้ก็มาถึงกันนะเวลาอันสมมาพาควรแล้วเนาะนี่กับซาตีถึงเวลากลับละ
เท่าเดิมสมมาตรพาควร
เอามืดแล้วเด้
จากโมงเหรอ
เกือบจากโมง7 โมงติ
7 โมงยัง4 นาที
แหน่ บรรยากาศหอบๆกะพุ่นมืดตื้อๆเลย บ่เห็นหยังเลยเนาะ
เขาจะบ่ย่านหรือบ่
บ่อยู่ทางหลังนี่ก็บ่มีหยังเนาะมีแต่ปราสาทอยู่ทางหลังสิเราจะบ่ย้านมัน
นั่นแล้ว <laughs> อยู่โซนนี่เนาะบ่มีหยังเลยมีแต่ปราสาท
บ่อนจุดผีเนาะมันเป็นเมน
แล้วอยู่นี่นี่มันบ่ได้มีความรู้สึกย้านเลยแต่ว่า
ทบิด แม่น
มันเบิ่งมันก็มืดๆก็ธรรมดาก็คือป่าทั่วไป
คันจะเอากล้องแล้วมาพี่ได้บ่เห็นได้
มันก็แบบคือป่าทั่วไปนะมันก็แบบบ่ได้ย้านหยังเลยมันบ่เป็นตาย้าน มันลึงเคยแล้วสินะแบบมานี่ดุแล้วมันลึงเคยแล้วมันก็เลยความรู้สึกธรรมดาธรรมดาแล้วมันมีไฟมีหยังแจ้งครบหมดแล้วนะมันก็เลยบ่ย้านอะนะ
ทำอิฐก็คิดว่าสิถ่ายตอนกลับไปนำให้เบิ่งสิแต่ว่ามันมืดเพราะเรา GoPro มันอยู่บนความมืดมันถ่ายบ่โอเคปานใดเนาะก็เลยคิดว่าสิจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นี่เนาะ แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามมันนะทั้งสอง YouTube เด้อของต้อมแน่ของซาตีแน่
จังได๋ขอ ฝาก FC จากช่อง SalanhChannel เนาะไปติดตามช่อง The Hero Lao ได้เด้อ
โดยแล้วก็ของ Hero Hero เราก็มาติดตามของ ซาลันเด้อ <laughs> โอเค
ขอบใจหลายๆ
ขอขอบใจบ๊ายบาย ก่อนเฮาสิกลับเดี๋ยวเฮาสิลอกผีบักอ้ายก่อนเนาะจักมันสิตื่นบ่หรือบ่ตื่น คือว่านานมาเนี่ย
บ่ได้ตกเจอบ่ตกเจอกูคิดไปแล้วว่ามึงต้องแกล้งกูนะ
พี่คือบ่ตื่น หาแดง มันคือบ่ตื่นหากิน อุตส่าห์สิลอกผีมันเนาะบ่ตื่นเสย
บ่แบบเห็นมืดๆอะนะก็เขาเจออยู่แล้วว่าแนวเด็กก็ต้องอัน แนวเด็กก็ต้องแกล้งแหละสินะ มันต้องมีแกล้งแน่นอนทำเจอไว้แล้วแต่ว่าตกเจออยู่หน่อยนึงเมื่อกี้ตกเจอหน่อยนึง
ไอ้ มึงแค่ทำทางห้องกูดู